สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็เช่นเคยผมก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 29 กันยายน 2568 นั่นเองครับราคายางพาราวันนี้นั้นก็มีแต่ทรงกับทรุดลงไปนั่นเองครับสำหรับตอนนี้นั้นฝนก็กำลังตกนั่นเองครับเสียงฝนรบกวนอย่างไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับราคายางพาราวันนี้นั้นเราก็จะมาเริ่มดูที่ราคาน้ำยางสดวันนี้ 54 บาท 80 สตางค์ราคาวันนี้ยังทรงตัวเหมือนวันศุกร์ที่ผ่านมาราคาท้องถิ่น 51 บาท 80 สตางค์ยางแผ่นรมควันชั้น 3 60 บาท 60 สตางค์วันนี้ปรับลดลง 20 สตางค์ราคาท้องถิ่น 57 บาท 60 สตางค์ยางแผ่นดิบคุณภาพดี 58 บาท 60 สตางค์ปรับลดลงเช่นเดียวกัน 20 สตางค์ราคาท้องถิ่น 55 บาท 60 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 100% 53 บาท 85 สตางค์ราคายังทรงตัวราคาท้องถิ่น 50 บาท 85 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 50% ยางสด 26 บาท 93 สตางค์ราคายังทรงตัวราคาท้องถิ่น 23 บาท 93 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 55% ยางพักชั่วโมง 29 บาท 63 สตางค์ราคายังทรงตัวราคาท้องถิ่น 26 บาท 63 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 65% ยางค้างคืน 34 บาท 48 สตางค์ราคายังทรงตัวราคาท้องถิ่น 31 บาท 48 สตางค์และยางก้อนถ้วย DRC 70% 37 บาท 70 สตางค์ราคาทรงตัวเช่นเดียวกันราคาท้องถิ่น 34 บาท 63 สตางค์นั่นเองครับตรงนี้เป็นของราคาตลาดกลางที่จังหวัดสงขลาส่วนราคาท้องถิ่นนั้นในแต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นที่เราก็มาย้ำว่าการซื้อขายนั้นราคาจะได้ไม่เท่ากันจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นกับปัจจัยหลายๆอย่างและก็ <coughs> คุณภาพเปอร์เซ็นต์ยางของพี่น้องในกลุ่มนั้นๆด้วยนั่นเองครับปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นไม่เกิน3บาทนั่นเองครับและจะมาต่อด้วยดูตารางราคาของตลาดกลาง EUDR กันบ้างนะครับและสุดท้ายก็จะมีราคาตลาดโลกนั่นเองครับว่าทิศทางของตลาดโลกนั้นในแต่ละตลาดแต่ละชนิดยางนั้นมีการปรับตัวลดลงหรือเพิ่มขึ้นอย่างไรนั้นพี่น้องก็รับชมตามแนวนอนของโทรศัพท์ได้เลยนะครับจะได้เห็นกันชัดเจนนั่นเองครับ